สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดถึงช่วงความรู้รอบโลก comic หรือว่า Comic Fact กันต่อเลยดีกว่า ในตอนนี้นะครับช่วงนี้นั้นได้ดำเนินมาถึง part ที่ 35 กันแล้ว ซึ่งต้องบอกเลยว่าเรายังคงมีเรื่องราวแปลกๆ เรื่องราวสาระความรู้จากโลก comic อีกมากมายเลย และในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ Marvel กับ DC ปนๆกันไปนะครับผม ซึ่งเรื่องราวนะครับ มีเรื่องราวหนึ่งที่สำคัญเกี่ยวกับแบทแมนมากๆเลย และมันก็คือเรื่องแรกของเราวันนี้นี่เอง เรามาเริ่มฟังเลยดีกว่าครับสำหรับช่วง Comic Fact นั่นเอง คือเรื่องแรกของเราเนี่ยเป็นตัวละครแบทแมนนะครับผม แต่ท่านผู้ชมรู้ไหมครับ ในช่วงปี 1960 เนี่ย ทางสำนักพิมพ์ DC นะครับ ได้มีแผนจะกำจัดตัวละครนี้ออก ด้วยเหตุที่ว่ายอดขายของแบทแมนตกนะครับผม โดยเจ้าพ่อค้างคาวของเราเนี่ยครับผมก็เกือบจะถูกตัดออกไปเต็มทีแล้ว แต่ด้วยความโชคดีนะครับ ที่มีโชว์หนึ่งที่ชื่อว่า Adam West Batman เกิดขึ้น ซึ่งโชว์นี้นะครับแม่งแบบพลุแตกครับผมได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ซึ่งน่าทำให้ยอดขายแบทแมนกลับมาดีเหมือนเดิม และแบทแมนนั้นก็รอดจากความตายมาได้นะครับผม และนับจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยยอดขายของแบทแมนก็พุ่งขึ้นสูงอย่างเห็นได้ชัดเลย และในวันนี้เองคงไม่มีใครไม่รู้จักแบทแมนนะครับ เรื่องต่อมามาพูดถึงจักรวาลมาเวลกันบ้างดีกว่า ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าเทพแห่งแอสการ์ดเนี่ยพวกเขาไม่ได้เป็นอมตะนะครับ ไม่งั้นพวกเขาจะเป็นหนุ่มได้ยังไงกันล่ะ ไม่งั้นโอดินจะแก่ได้ยังไงกัน คือเรื่องมันมีอยู่ประมาณนี้ครับ ว่าเทพแอสการ์ดเนี่ยพอเด็กๆก็จะไม่ได้อะไรครับ โตเหมือนผู้ใหญ่ธรรมดานี่แหละครับผม แต่พออยู่ในวัยที่แบบโตเต็มที่นะครับ เขาก็จะกินแอปเปิลนะครับผม โดยแอปเปิลวิเศษเนี่ยนะครับทำให้พวกเขานั้นมีอายุยืนยาวมากๆนะครับผมทำให้พวกเขานั้นคงความหนุ่มได้ตลอดกาลนั่นเอง แต่ถ้าว่าเมื่อเวลาผ่านไปนานนานนานแสนนานนะครับ ก็จะเริ่มแก่ตัวลงอย่างโอดินนั่นเองครับ เรื่องต่อมามาพูดถึงเดดพูลกันดีกว่าครับผม ท่านผู้ชมสงสัยไหมว่าทำไมเดดพูลเนี่ยแม่งมีอาวุธแทบจะไม่มีวันหมดเลย แบบยิงเท่าไหร่กระสุนก็ไม่หมดนะครับผม มีดาบมีปืนโผล่ออกมาจากที่ไหนก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย คือเรื่องมีอยู่ว่าเดดพูลเนี่ยมันเก็บกระเป๋าอันนึงไว้นะครับ โดยกระเป๋านี้เป็นกระเป๋าวิเศษครับผม คอยเก็บอาวุธทุกอย่างของเดดพูลเอาไว้ ซึ่งจะหยิบหาอะไรออกมาก็ได้นะครับ อารมณ์เหมือนกระเป๋าโดเรมอนที่มีแต่อาวุธอะไรประมาณนี้นั่นเอง และนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมเดดพูลนะมีอาวุธเต็มไปหมดเลยครับผม เรื่องต่อมายังอยู่กับมาเวลนะครับ เรามาพูดถึงเดอะฮักกันบ้างดีกว่า ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าเลือดของเดอะฮักเนี่ย เลือดของจอมทำลายล้างนั้น ก็สามารถเป็นผู้สร้างได้นะครับ โดยเลือดของเดอะฮักสามารถเร่งการเจริญเติบโตของสิ่งต่างๆ ได้ สมมุติถ้าเดอะฮักเลือดหยดไปโดนต้นไม้เนี่ย ต้นไม้ต้นนั้นก็จะโตเร็วแบบมากๆนะครับผมมันเหมือนโดนปุ๊บโตขึ้นมาเลยเหมือนเป็นถั่วของแจ็คอะไรแบบนี้ครับ ซึ่งต้องบอกว่าผู้ทำลายก็เป็นผู้สร้างได้เช่นกัน เรื่องต่อมากลับมาที่จักรวาล DC กันบ้างครับผมท่านผู้ชมรู้จักกลุ่มวายร้ายที่ชื่อว่า The Rogue กันไหมครับกลุ่มวายร้าย The Rogue เนี่ยเป็นกลุ่มวายร้ายที่เหมือนจะดีนะครับผมคือทำเลวแต่ไม่เลวขนาดนั้นครับไม่ฆ่าคนอะไรแบบนี้โดยสมาชิกคนหนึ่งในกลุ่ม The Rogue เนี่ยเขาคนนั้นชื่อว่า Mirror Master นะครับในทุกครั้งที่เขาออกไปปล้นสำเร็จนะครับผมเขาจะแบ่งเงินส่วนหนึ่งเนี่ยเอาไปให้บ้านรับเลี้ยงเด็กกำพร้าที่เขาโตมาเสมอเพราะเขารู้ดีนะครับว่าการเป็นเด็กกำพร้าเนี่ยมันมีความลำบากขนาดไหนเขาเลยใส่ใจกับพวกเด็กที่ถูกทอดทิ้งมานั่นเองและเรื่องต่อมานะครับผมเรื่องสุดท้ายของวันนี้นั่นเองท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่า The Flash เนี่ยสามารถวิ่งได้นานขนาดไหนมากที่สุดนะครับผม The Flash สามารถวิ่งติดต่อกันได้6วันนั่นเองครับโดยในตอนนั้นเนี่ยเขาโดนพิษของ Poison Ivy แบทแมนก็เลยบอกว่าให้ The Flash วิ่งเข้าไว้วิ่งให้นานที่สุดเพราะตราบใดที่ The Flash วิ่งเนี่ยพิษจะไม่สามารถเข้าถึงตัวของ The Flash ได้เพราะ The Flash นั้นขยับเร็วเกินไปซึ่งนั่นนะครับผม The Flash แม่งวิ่งอยู่6วัน6คืนครับไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลยแล้วก็วิ่งด้วย speed เดิมครับผมวิ่งไปอย่างนั้น6วัน6คืนเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมและนี่คือสาระน่ารู้ของวันนี้นั่นเองถ้าผิดพลาดประการใดก็ผมต้องขออภัยด้วยและในวันนี้นะครับผมก็คงหมดกันแล้วสำหรับเรื่องราวในวันนี้หากอยากได้เรื่องราวไหนตัวละครไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็บอกกันมาได้เลยในวันนี้ก็ผมต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้เราเช่นเคยนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนขอให้มีความสุขกับการดู Comic World นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนละบ๊ายบาย